สภาพถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นบนดอยไตแลงฐานที่มั่นทางการทหารของรัฐฉานซึ่งเกิดจากการขุดดินบนเขาเพื่อนำไปปรับพื้นที่ก่อสร้างสำนักงานและที่อยู่อาศัยทำให้ทุกครั้งที่รถแล่นผ่านฝุ่นบนถนนจะฟุ้งกระจายไปเกาะตามบ้านเรือนและต้นไม้ ร้านขายของชำบนดอยไตแลงร้านนี้มีสินค้าเกือบทุกประเภททั้งอาหารสดอาหารแห้งของใช้ส่วนตัวและเครื่องแต่งกายทั้งหมดนี้นำเข้ามาจากประเทศไทยผ่านด่านชายแดนอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยแม่ค้าชาวไทยใหญ่รายนี้บอกว่าเธอต้องลงเขาไปซื้อของที่อำเภอปางมะผ้าตั้งแต่ตีสองเกือบทุกวันและกลับขึ้นมาจัดของบนดอยประมาณเจ็ดโมงเช้า ลูกค้ากลุ่มสำคัญคือโรงเรียนและกองทัพรัฐฉานโดยใช้เงินบาทไทยแลกเปลี่ยนสินค้าถือเป็นร้านสะดวกซื้อที่ใหญ่ที่สุดบนดอยไตแลง
ไปซื้อกับข้าวมาส่งทหารไทยใหญ่ไทยน้อยค่ะ
อืม
มาส่งนักเรียนเจ้า
อืมครับ
ถ้าชาวบ้านเขาก็มาซื้อไวๆค่ะ กับข้าวค่ะ
อืม
กับข้าวที่หนึ่งค่ะ
อืม แล้วก็ของใช้
ของใส่สบู่ของ
อืม
สบู่ลัก ทุกอย่างค่ะของของใส่ทุกอย่างค่ะ
อืมมีขายทุกอย่างเลยที่นี่
มีขายทุกอย่างค่ะ
อ๋อครับแล้วเปิด
เสื้อผ้ามีขายค่ะ
เสื้อผ้ามีขายด้วยเปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
ค่ะ สิบปีค่ะ
ประมาณสิบปีแล้ว
ค่ะ ประมาณสิบปีค่ะ
อ๋อครับแล้ว ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาขายถูกด้วยค่ะ
อืมไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือน้ำสะอาดเนื่องจากดอยไตแลงอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ สามพัน ฟุตขณะที่แหล่งน้ำส่วนใหญ่อยู่บนพื้นราบจึงจำเป็นต้องใช้รถกระบะบรรทุกน้ำขึ้นมาบนดอยระยะทางไปกลับรวมกว่า แปด กิโลเมตร แกลลอนแต่ละใบบรรจุน้ำได้ สามสิบ ลิตรขายแกลลอนละ สิบ บาทหากซื้อน้ำ สิบ แกลลอนจะแถมให้ สอง แกลลอนโดยพ่อค้าชาวไทยใหญ่รายนี้จะบริการส่งน้ำตามบ้านต่างๆตลอดทั้งวัน
ต้องการเยอะมากเลยครับเพราะทุกวันเลยผมขน
ทำไมครับ
เพราะว่าต้องใช้ทุกวัน
อืม
เป็นกิจวัตรประจำวัน
อืม
น้ำนี่สำคัญมากครับ
อืมระยะทางมันห่างไกลกันเหรอครับกับไตแลง
ระระยะทาง ลงไปนี่ก็สี่กิโลขึ้นมาอีกรวมแล้วแปดกิโล
อืมอืม
ระยะทางขึ้นเขาด้วย
อืมอืม
ครับ ถ้าจะขนมากกว่านี้ก็ไม่ได้ ต้องเอาแค่นี้เอง
อืม
ครับ
ครับ
พลโทเจ้ายอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานตั้งฐานที่มั่นทางการทหารบนดอยไตแลงซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐฉานมากว่า สิบห้า ปีแล้วเนื่องจากภูมิประเทศเป็นหุบเขายากต่อการโจมตีของทหารพม่าแต่นี่ก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางและขนส่งสินค้าของชาวไทยใหญ่เช่นกัน จนถึงปัจจุบันประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานก็ยังไม่มีแผนสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกบนดอยไตแลงทั้งเรื่องของระบบน้ำไฟฟ้าและการคมนาคมเนื่องจากเป้าหมายสำคัญของกองทัพรัฐฉานคือการเจรจากับรัฐบาลกลางพม่าเพื่อกำหนดเขตปกครองพิเศษสำหรับการเริ่มต้นสร้างประเทศไตหลังจากที่ต้องสู้รบกับทหารพม่าเพื่อรักษาเอกราชมายาวนานกว่า หกสิบห้า ปีในเบื้องต้นคาดว่าเขตปกครองพิเศษนี้จะเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาเนื่องจากมีแหล่งทรัพยากรที่เหมาะสมมากกว่าบนดอย วีรนันท์กันหา VoiceTV รายงาน